ครับอันนี้เรามาพร้อมกับ showcase Jurassic World นั่นเองครับ
แด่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 ต่อมาผมเห็นแล้วครับ มันเริ่มมีขามีแขนของมัน
มา ปิดคลิปได้เลยนะ
ปุ๊บ อะไรเอ่ยศูนย์ไล่เฮ้ย
อุ้ย นี่
นี่ นี่ไงจูราสสิกอ่า
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
นี่มา Jurassic Park ครับนี่เลยชัวร์
เฮ้ยใบแรก
สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มาแน่นอนเรียงเต็มอย่างนี้
อ่ะ
ต้องการ์ดเมจิกแน่นอนครับวันนี้นะครับโหวันนี้อยู่กับคุณแอมแต
เร็ว
นอ่าแล้วก็แน่นอนครับอยู่ที่ไหนครับ
ครับ อยู่ เอ็น เอ็กซ์ Gallery นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สาขา เอส ซี Plaza นั่นเองนะครับผมสายใต้ใหม่ครับ
สาขานี้บอกให้ใหญ่มากนะครับ มีการ์ดหลายแบบเลยนะครับมีอะไรบ้างครับโหโปรโมทหน่อยครับ
ใช่ครับ มีเกือบทุกการ์ดเลยครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนเมจิกนะครับผมแล้วก็ในบรรดาการ์ดบันไดทั้งหลายแหล่นะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น One Piece Union Arena Digimon อะไรนะครับ เรามีหมดเลย
อ่านะครับแวะมาได้นะครับ ที่นี่สถานที่ใหญ่โตเล่นสบายนะครับเอาละวันนี้เรามากับชุดใหม่ครับชุดอะไรครับ
อ่า Caverns of Ixalan นะครับผมเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน plane ที่มีไดโนเสาร์นะครับผมแต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเรามีตัวเป็น
ยังไงครับ
showcase พิเศษ พูดถึงไดโนเสาร์นึกถึงอะไรฮะ
อ๋อ ต้อง Jurassic Park
อ่าแน่นอนครับ อันนี้เรามาพร้อมกับ showcase Jurassic World นั่นเองครับ
แด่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 
<laughs>
ก็คือชุดนี้เปิดก็จะมีอ่า Jurassic Park ผสมอยู่ด้วยนะครับอ่าแต่ว่าวันนี้ของของเราที่จะเปิดนี่คือมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า
อ่าน่าจะเป็น media kit นะครับผมอ่า
อ่ามีมีเด็กคิดนะครับ ตัวนี้
อืม
นะครับอ่าดูกล่องก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วอันนี้คืออะไรบ้างครับ
ครับผม
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็น pre-release นะครับผมก็เช่นเคยนะครับ สามารถแกะหกซองมาจัด deck เล่นได้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมพิเศษหรือว่าจะเอาไปเปิดเล่นก็ได้เพราะมี
อ่า
Pro World กับ ดี ทเวนตี้ ให้ด้วยนะครับผม
โอ้โหแล้วอันนี้ครับ
อืม
อันนี้
อันนี้ Commander Deck ครับ ชุดนี้แนะนำเลยเพราะว่ามันจะมี สี่ แบบ สี่ แบบเนี่ยจะเป็น สี่ Tribal เลยนะครับ จะเป็นเผ่าต่างๆ เช่นเผ่าไดโนเสาร์ เป็นเผ่าแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การ์ดข้างในค่อนข้างดีนะครับผม ใครที่เป็นทั้งมือใหม่มือเก่าเนี่ยซื้อเล่นได้หมดเลย
โอ้
คุ้มมากๆ สนุกมากๆครับ
อ่าตัวไฮไลท์ของเราวันนี้เป็นเซต
อืม
booster ครับรอบนี้
อ่าที่เราจะมาเปิดกันนะครับผมก็จะเป็นเซต booster นะครับผม สามสิบ ซองเนาะเปิดกันมันๆ
อ่า
แล้วก็ลุ้น Jurassic World ได้เหมือนกันนะครับ
นั่นแหละครับ แต่ก่อนอื่นเราดู media kit ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกล่องประมาณนี้นะครับ เหมือนแบบ
กล่องจะคล้ายๆเดิม แต่ว่ารูปแบบสวยงาม
อ่าเหมือนประมาณว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างในครับ
ใช่
อ่าแล้วดูนะครับ เราเปิดมา
เป็นไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย
เปิดมาปุ๊บอ่าก็จะบอกว่านี่
อ่า
The Lost Canvas Ixalan
อืม
นะครับ การให้นะครับ
น่าจะเป็น invitation letter เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเทคข้างหลัง อ่านะครับผม
อ่า
เป็นจดหมายเรียนเชิญเช่นเคยครับเชิญมาให้สำรวจนั่นเอง planes นี้
ครับอาเชิญ เชิญ ต่อมาผมเห็นแล้วครับ มันเริ่มมีขามีแขนของมัน
เป็นเหมือนให้เราขุดฟอสซิลอะแต่อันนี้ขุดไดโนเสาร์มาประกอบนั่นเองนะครับผม
ดูมีขาด้วย
<laughs>
ว่าผมกำลังคุยอยู่อุ้ยตัวตัว
อ๋อ ก็ก็คือประกอบให้ประกอบ
มีตัว อ่ะเดี๋ยวผมลองรื้อก่อนว่ามีมีมีครบไหม
แล้วจริงๆการ์ดชุดนี้ค่อนข้างดีด้วยนะครับผมก็เอาไปเล่นได้หลากหลาย
โอ้โห
format นะครับผมทั้ง Standard แล้วก็พวก Commander Modern ก็มีการ์ดไปถึงเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมตั้งแต่ชุดนี้ออกเนี่ย
ดีมาก
store แชมป์แต่ละที่เนี่ยทั่วโลกเลยครับผมจะบังคับเป็น Standard นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เล่นอยู่เนี่ยต้องซื้อแล้วชุดนี้เพราะว่าเอาไปเล่นใน Standard ได้นะครับผม
อ่าก็พูดง่ายๆคือคุณเอาไปเนี่ยคุณเริ่มต้นชีวิตได้เลยอะครับอ่า
ใช่ใช่คุณมาแล้วว่ะ
โอ้นี่นี่
<laughs> เดี๋ยวประกอบเสร็จขอเพลงด้วยนะ ประกอบเร็วมากเลยนี่มันเซียนกันพาเนี่ยว่ะ
โอ้โหผมเซียนอยู่แล้ว
<laughs>
ผมเซียนอยู่แล้วดูครับนี่เอ็นเอ
เอ็อ
นดูดูดู แล้วเนี่ย
น่ารัก
ครับประมาณนี้ครับก็ให้มาน่ารักดีครับรอบนี้มีแบบเป็นตัวตัวด้วยอ่ะวางอันนี้ก็ประมาณนะกล่องแบบนี้นะอ่ะน่ารักครับอ่ะโอเคเรามาอยู่กันตัวนี้เลยดีกว่า
โอเค อืม Set booster
Set Booster นะครับที่คุ้นเคยกันนะครับตัวนี้
อืม
ตื่นเต้นทุกรอบวันนี้เราจะเกลืออีกไหมครับ
ชุดนี้น่าเปิดนะครับผมก็ มีการ์ดโหดๆหลายใบนะครับผมวันนี้เรามาหา Mana Crypt กันดีกว่า
ใช่มี Mana Crypt โอ้ยมีหลายใบเขารีอ่า
ใช่คำว่าล็อกโซนะครับผม
อ่าตำนาน
มีหลายแบบด้วยอย่างที่บอกไปบอกว่าชุดเนี้ยมันมี showcase หลายแบบมากๆซึ่งไฮไลท์จะอยู่ที่ topper นี่แหละเราจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังดี
เปิด topper ก่อนเลยครับโอ้
โอ้โหยังโหดตัดตัด
อันนี้จะมีอะไรนะเขาเรียกว่าหลายใบครับเป็นใบรีขึ้นมานะครับอ่ะผมขออนุญาตตัด
ใช่ใช่ topper แนะนำให้ใช้กรรไกรตัดนะครับเนื่องจากข้างในจะมีการ์ดแค่ใบเดียวนะครับ มา ปิดคลิปได้เลยนะ
ปุ๊บ อะไรเอ่ยศูนย์ไล่ศูนย์เหมือนกัน ไล่ศูนย์เหมือนกัน
จริงๆการ์ดการ์ดในนี้ก็ ก็ก็แล้วแล้ว
ก็ ก็
แล้วแต่คนละกันนะ
แล้วแต่คนได้รู้จะได้อะไรอ่ะ
อ่า ครับผม
เอาล่ะคุณแอมครับอันนี้เราต้องช่วยกันแล้วครับอ่าเดี๋ยวอันนี้ต้องช่วยกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่าผมเปิดสักซองหนึ่งก่อน
มา sample ก่อนไหม
sample อ่าว่ายังไงบ้างนะครับสล็อตนี้ยังไงบ้างครับความตื่นเต้นของเรา
อ่า Set Booster ก็เปิดลุ้นได้เหมือนเดิมครับซองหนึ่งมีโอกาสได้สูงสุดสี่ land นะครับผมซึ่งรหัสการ์ดชุดนี้มีทั้งหมดสี่รหัส แอล ซี ไอ เป็นชุดหลักนะครับผม แอล ซี ซี คือ Commander แล้วก็ เอส จี พี เป็น Special Guest เอส พี จี
โอ้โห
ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็น
มา
อาร์ อี เอ็กซ์ หรือว่าเป็น อ่า Jurassic นั่นเองนะครับผม
นะครับมา
ถ้าเปิดได้ อาร์ อี เอ็กซ์ เนี่ยใบดีๆเยอะมาก
มาเดี๋ยวผมลองเปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโทเค็นนะครับอ่าสล็อต
อืมแล้วก็ฟอยล์เลย
โอ้โหมาถึงก็ฟอยล์เลยอือ
อ่า
มาครับ
ไปใช้งานเยอะครับไปใช้งานครับ
ไปใช้งานอ่าอันนี้ก็จะเป็น
โอ้นี่ showcase อีกแล้ว
มี showcase นะครับแล้วก็
อ่า
อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็น uncom นะครับ
ไม่น่ามีแล้ว
ไม่น่ามีอะไรนะครับ อ่านะครับเดี๋ยว อ่าก็จะเป็นประมาณนี้สล็อตก็จะเป็นคอมอ่า
อาเกรดอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆพวกนี้การ์ดชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เล่น limit ได้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างสนุกด้วย
อันนี้ก็จะเป็นอ่า
อ่า full art rare ชุดนี้สวยนะครับ
ตัวอันแรก เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่ายังไงอ่า
ได้ครับ อุ้ยมาแล้วนี่ตัวแรกถึงไหมถึงไหมถึงไหม
อะไร อ่า มาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมถึงให้ครับอ่ายังไงครับอธิบายครับขอคำอธิบาย
อ่า สวยสวยใช้งานได้นะครับผม mythic ป่ะพี่ mythic
อ่า มิ mythic ครับ mythic อ่า
อ่า mythic ใบแรกของเรานะครับผมเป็น Sun Avatar ตัวใหม่นั่นเองนะครับ
สวยครับสวยครับ
อืม
Sun Avatar ตัวใหม่ด้วย อยากได้ Jurassic Park แบบอยากให้คนดูแบบเอ๊ะเป็นยังไงนะ
ใช่ใช่อยากได้ไอเอ็กซ์
ของการ์ดจูราสสิกมันสวยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่าหุ่นตัวนี้แพงครับยังแพง
เฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้เป็นเป็น best rare card นะครับผมที่ไม่ใช่ mythic ตัวนี้เก่งมาก
อ่าครับตัวนี้ใช้ได้
ลงมาเลือก type แล้วก็ double trigger นะครับผม
โอ้โหตัวนี้ดีมากครับมาเอ้าเฮ้ยได้อีกตัวหนึ่งไดโนเสาร์
เฮ้ย แอล ซี ซี ใช่ไหม
ใช่อ่าเป็น แอล ซี ไอ ครับ อ่า
อืม
เป็น standard ครับตัวนี้
ถ้าใช่ถ้าถ้าเป็น แอล ซี ไอ คือเอาไปเล่น standard ได้ด้วยนะครับ
โอ้โหไดโนเสาร์เพียบๆเลยเนี่ยดูดิสองตัวเลย
เฮ้ย
นี่
ไอ เอ็กซ์ รหัสรหัส รหัส
เอส พี จี ครับ
อ่า เอส พี จี ก็เป็น Special Guest นะครับผม แต่ว่าใบนี้ไม่ค่อยแพง
ไม่ค่อยแพงแต่ว่าเป็นใบ
ออกมาให้หายหายคิดถึงกันนะครับผม เป็น Commander ยุคแรก ๆ เลยครับผมคาแม็ก
แรกแรก เอสโอ้โหได้แห่ครับ อ่าครับได้
ยังไม่ได้รหัสไดโนเสาร์เลยเนี่ย
Jurassic Park ก็ไม่เห็นครับมันต้องอยู่ในเนี้ยสักซองหนึ่ง
แต่จริงๆที่เปิดมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ขยะนะ เอาไปเล่นได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
มันเล่นได้หมดครับทุกใบแต่ว่าแค่เราหาในสิ่งที่เราต้องการโอ้โหเนี่ยครับแบดก็อดครับ
เอ้ยใบนี้ใช้ได้
ใช้ได้ครับก็อดดำ
mythic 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 แล้ว mythic ออกฝั่งนี้หมดเลย
Mythic อันนี้ Mythic นะครับ Mythic
เอ้ย
เปิดเซตข้อดีคือ Mythic จะง่ายนะครับ แต่แค่รู้จะได้ใบไหนแค่นั้นเองนะครับ อ่าได้ Mythic อีกใบแล้วครับนี่ เป็น cat
อ่า
อ่านี่ไงจูราสสิกอ่า
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
นี่มา Jurassic Park ครับนี่เลยชัวร์
เฮ้ยใบแรก
อ่าแล้วข้อดีของจูราสสิกนะครับดูนะครับ land ใบนี้อันนี้คือตอนที่สมบูรณ์แบบอยู่นะครับพลิกอีกด้านหนึ่งอ่าล้างแล้วครับ
อืม
นี่นะครับมันจะพลิกพลิกได้สองด้านนะครับอ่าเขาแบบ
อ๋อ โอเค
อ่าธีมของเขาเนี่ยที่ผมรู้มาก็คือเหมือนกับว่าก่อนก่อนที่ไดโนเสาร์จะครองเมือง
อ๋อ
กับกับหลังก็ครองกันเรียบร้อยแล้วก็สภาพจะเป็นแบบนี้
โอเค
อ่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แอมต้องเปิดให้ได้ครับ
ยังไม่ได้
คามือคามือครับดีที่สุดครับต้องคามือครับ ได้ mythic มาอีกใบครับโอ้โหแบบ
mythic เงาเงาหน่อย
ประมาณนี้ครับ land Jurassic ก็มีนะครับเป็น land จะเป็นสองหน้านะครับรู้สึกว่าจะมีนะครับแต่เราเรารู้สึกแต่เราจะเปิดไม่ได้ครับ ได้รับรู้แต่ความรู้สึกเอ้า
มาอีกแล้วเหรอ
คอสฟอยดำครับอันนี้
แบทตัวเดิมปะ
ตัวเดิมครับแต่เป็นสีดำเป็นฟอยครับรอบนี้โอ้โห
ใช่ใช่โอเค
mythic แล้วครับ บล็อกนี้ mythic เยอะนะครับอ้าวอีกใบหนึ่งครับแจกครับแจกครับบล็อกนี้แจกแต่ไม่มีแคเวอร์โซครับไม่มี mana crypt ไม่มีอะไรเลย ให้ตื่นเต้นดิ mana crypt มาก็กรี๊ดๆหน่อยรักถึงจะเป็นไปธรรมดาก็ราคาไทยก็สามสี่พันเนาะ อ่ามาแล้วครับเหมือนกันครับ
ใกล้หมดแล้วเนี่ยไดโนเสาร์ออกมากี่ใบเนี่ยใบเดียวจริงๆนะเนี่ย
ใบเดียวที่เห็นมาใบเดียวนะแล้วก็
<laughs> อยากได้เยอะไปเปิด collector นะครับผม
นี่จะหมดแล้วเนี่ยยังแบบ
ใช่อุ้ย
เฮ้ย
นี่เกาต้าเกาต้า
นี่อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ใบดีครับใบดีครับใบดีครับนี่
เฮ้ย เอ้ยตัว top เลย
อ่า
โอเค
อันนี้ได้นะครับอันนี้ผ่านครับอันนี้ผ่านครับเกาต้าครับ ขวัญตาของเรา ใบนี้ก็ดีครับอันนี้เรียกว่าดีครับราคาขึ้นวันขึ้นคืนครับตัวนี้
สวย <laughs> ขออีกสักไดโนเสาร์
ไม่คืออยากเห็นอ่าเขาเรียกว่าใบของ Jurassic Park ครับไม่ต้องฟอยก็ได้เอาแบบ
มันมี มันมีไอ้นี่ด้วยนะ Blue อ่ะ Blue ตัวใน Jurassic World แล้วก็มี
ใช่
T-Rex จากภาคแรกเลยนะครับผม
อยากเห็นใบพวกนั้น
เป็นตัวนั้นจริงๆเป็นตัวนั้นแบบตัวนั้นเลยอ่ะ
อยากเห็นใบพวกนั้นนะแต่แบบ
อืม
มันไม่ออกไงมันไม่ออกไง มันไม่ออกไง
อ๋อนี่นี่นี่ขอโทษครับหน้าตามันคล้ายๆกันอันนี้คือ Sun Ultra ตัวแรกที่ผมเปิดได้เป็น Sun Favor นะครับผม
อ๋อ
คล้ายๆกันแต่ว่าเป็น
นี่อ่ะ
art ไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับผม
นี่ art นะครับ art ไดโนเสาร์ใครมาคู่มาคู่
อ่า มาคู่มาคู่ โอเค
อ่าโอเคอยู่ นี่ไงครับไดโนเสาร์ครับ
<laughs>
ได้แล้วครับไดโนเสาร์ครับอ่ะสุดท้ายละ
อืม
นี่กลายว่าออกแค่ใบเดียว
โอ้โหแล้วออก common นะพี่ <laughs> ขอก้อนขาวปิดท้ายสวยๆ ก็ขาวแพงอยู่ เอ็มไหม
แล
เล่เหรอ อ่ะแลนแลนเอาไปใช้พี่
โอ้โอ้โห โอ้โหโกเลม
<laughs> ทำไมเหงาจังวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูผลประกอบการรวมกัน
เดี๋ยวเราดูผลประกอบการดีกว่าว่าแต่ละใบเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะมา
อ่าโอเคครับ
หัวเราะแบบแห้งๆ
<laughs> เราเรามาดูความเหงากันนะครับผม
ก่อนก่อนเราจะพูดความเหงา คุณแอมครับกล่องนี้คุณแอมขายเท่าไหร่ครับ
อ่าสี่พันห้าครับ <laughs>
<laughs> เหงาเหงาสี่พันห้า
ใช่ครับ
ดูดูสี่พันห้าอ่ะคุณแอมเอาไล่ทีละใบเลยครับมายังไงครับ
จริงๆ ถ้าดูภาพรวมอะครับผม mythic เราได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้จริงๆแล้วเรามี mythic ใบหนึ่งเนาะแต่ว่า mythic เราอะค่อนข้างเหงานิดนึงนะครับผมที่ใช้ได้ก็จะอยู่แถวแรกนะครับผมเป็นแก๊งไดโนเสาร์นะครับผมตัวไฮไลท์ก็คือเกาต้าเป็นตัวหนึ่งในตัว
อ่าครับผม
top ของชุดนี้ซึ่งถือว่าโอเคนะครับผมราคาโอเคเลย
อ๋อ
แล้วก็เป็นใบเล่นอีกสองใบ แต่ว่าที่เราอยากได้จริงๆเราอยากไป Jurassic Park Jurassic World เนาะแต่ว่าเรามาแค่ใบ
ใช่ ไปไป
เฮ้ยทั้งบล็อกอะพี่เหงา
คือคาดหวังว่าน่าจะมีอะไรที่แบบพิเศษเรารู้ว่าโอเคเทวโซขึ้นรูปมานาคลิปขึ้นรูปอ่ามันจะไปประมาณนี้แหละที่ใบแพงๆนะแต่
อืม
มันไม่ได้นะก็ทำใจนะ
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากใครอยากได้ Jurassic Park Jurassic World จริงๆอ่ะต้องไป collector เท่านั้นเลย
ต้องเท่านั้นมีแน่นอนหนึ่งซองมีหนึ่งใบอันนี้มีการันตีแน่นอนถ้าอยากซื้ออ่ะต้องบอกหน่อยนะแหมพูดอย่างนี้ต้องขายของแล้วคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> อ่าโอเคครับก็ถ้าใครอยากเปิดเล่นนะครับผมหรือว่าอยากศึกษาอยากลองเล่นกันจริงๆเนี่ยก็เชิญได้ที่ N X Gallery นะครับผมได้ที่ลาดพร้าว เอส ซี Plaza แล้วก็ บี ที เอส อารี นะครับผมส่วนใครที่ไม่สะดวกก็ทางช่องทางออนไลน์นะครับผมค้นหาชื่อ N X Gallery นะครับผม Shopee Lazada ทุกแอปทุกสีมามาหมดเลยนะครับผม
อ่าก็ง่ายๆคือไปกดเถอะกดแอปไหนชอบแอปไหนมีส่วนลดก็กดซื้อไปอ่า
อืม อ่าครับผม
ก็บอกของมีอยู่ตอนนี้
อ่าครับผมยังจัดกันได้
อ่าก็อยาก อยากได้ก็ลองดูแล้วกันอยากเสี่ยงกับพี่โบก็ลองดูอ่าโอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณแอนนะครับขอบคุณครับเอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนหน้าไปมาดูกันวันนี้ขอบคุณแล้วสวัสดีครับ
อืม ขอบคุณครับ